อกอยากเห็นหลานออกทีวี
เออม่วน
ประกวดร้องเพลงมานานปี
โอ้ยบ่ห้องบ่ห้องบ่ห้องโอ้ยเดี๋ยวก็สาวห้องให้หยังดีใจก็ห้องสิล่ะบางเที่ยก็เอ้ยห้องให้หยังวะแต่เด้
ตกรอบหลายที บ่มีท้อ
บางเที่ยเว้าน้ำกันสิก็ห้องให้นะ
ห่างย้ายไกลบ้านมีหลักประกัน
อันนี้ก็หยอก เดี๋ยวหลานก็มา
เพียงหูฉันมอง
ขึ้นหอหลานนั่นน่ะ
ไต่ฝันจนถึงวันรอ
เขาจมหาหลานตีห้อง
ยายดีใจบ่ที่หลานทำได้
หลานดีทุกคนหลานก็ได้ทุกคนละ
ยาย
ใจก็ต้องดีใจแล้วเนาะมีคนมาเยี่ยมเนาะแบบเฮาบ่แบบเฮาคือจังบ่เหงา บ่เหงาคือว่าเดี๋ยวอสมก็มาเยี่ยมเดี๋ยวคุณหมอก็มาเยี่ยมแล้วก็พี่น้องเพิ่นก็มาดูแลดีค่ะ ก็ถือว่าดีน้ำใจเพิ่นก็ดีไปด้วยตี ตีนะตีมือไปด้วย
อ่ะ ยกแขนขึ้น
ดีใจบ่
แม่ยาย แม่ยายเบิ่งยอดวิวคนเบิ่งเฮา
ทิศพัดลมทิศพัดลมพัดลม
มีแต่คนเบิ่งเฮาเลยแม่ยาย
ดีใจดีใจ
มีแต่คนบอกว่าแม่ยายหายเร็วๆเด้อแข็งแรงเร็วๆเด้อ
ดีใจ
เนาะ
ยังไม่ทันเสร็จยายหายเร็วๆวันนี้ให้มื้อเช้าไปเฮ็ดกับข้าวบ้านอบต
มีแต่คนให้กำลังใจแม่ยาย กินข้าวยังนี่
ให้เพิ่นไปเฮ็ดความสะอาดกิ
กินข้าวยัง
นอาหารเสริมแม่นบ่ ข้างหลังข้างหลังคุณหมอประจำตัวข้างหลัง ลูกเขย
ก็ไปลงเยี่ยม คุณยายค่ะผู้ป่วยติดเตียงค่ะแล้วก็เอาลานกิจกรรมวัยเก่าไปให้ผู้สูงอายุเล่นด้วยผู้สูงอายุก็จะมารวมกันที่ลานค่ะแล้วก็
อืม
ก็เลยถือโอกาสแวะเยี่ยมคุณยายด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะวันนั้นก็คุณยายก็นอนร้องเพลงนอนทำเพลงอยู่คนเดียวค่ะ
อืม
ก็เลยเข้าไปเยี่ยมเสร็จทีนี้หนูก็เลยร้องเพลงให้ยายฟังเลยค่ะ
อืม
พอร้องปุ๊บคุณยายก็ น้ำตาไหลเลยค่ะร้องไห้เลย
อืม
ค่ะเราก็แบบมีความสุขคุณยายแกชอบร้องรำทำเพลงอยู่แล้วค่ะ
วันนั้นร้องเพลงอะไรครับ
วันนั้นร้องเพลงฝากเพลงถึงยายค่ะของพี่ต่ายอรไทย ค่ะ
คุณยายเป็นผู้ป่วยแบบติดเตียงว่าไง
คุณยายเป็นเคสสโตรกค่ะเป็นหลอดเลือดสมองตีบ ติดเตียงมาประมาณ1 ถึง 2 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าญาติก็ดูแลดี ไม่มีแผลกดทับค่ะ เลยค่ะน้ำตาไหลแล้วก็ถือข้างหนึ่งแกก็สามารถยกได้ค่ะแกก็เลยใช้ทิชชู่ซับน้ำตา
เราเห็นคุณคนไข้ร้องไห้เหรอ วันนั้นน่ะเรามีความรู้สึกไงบ้างครับ
ตอนแรกก็เกือบจะร้องตามแล้วค่ะ <laughs> เกือบจะร้องตามแต่ว่าด้วยความที่เราต้องเข้มแข็งให้คนไข้ใช่ไหมคะเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาค่ะ ยังอารมณ์ดีมีวันนั้นน่ะมีเพื่อนๆผู้สูงอายุอะค่ะ ไปเยี่ยมเข้าไปเยี่ยมด้วยค่ะแกก็เลยยิ่งดีใจไปใหญ่เลยค่ะ ยายอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี ประกวดร้องเพลงมานานปีตกรอบหลายทีบ่มีท้อ ห่างย้ายไกลบ้านมีหลักประกันเพียงวุฒิชั้นม.ไต่ฝันจนถึงวันรอยายดีใจบอที่หลานทำได้
ดีขึ้นค่ะสดชื่นค่ะ
อืม
ก็บอกดีใจที่มีหมอมาเยี่ยมแล้วก็มี ไอ้ญาติญาติมาหาค่ะ
อืม
แกก็จะมีบทหัวเราะดีใจแล้วก็พูดหาหมอ ค่ะ
พูดว่าไงบ้างครับ
ว่าหมอดี
อืม อยากให้มาร้องเพลงให้ฟังอีก
ใช่เมื่อวานนี้ก็บอกแล้วจะเอาไอ้ที่สายยางเป็นไม้ร้องเพลง
อืมอ๋อ
แกก็อารมณ์ดีค่ะ
ดีไหมครับอย่างเงี้ยในความคิด
ดีค่ะดีค่ะคือญาตินี้ดีใจนะคะที่มีหมอมาดูแลแล้วก็มีเพื่อนๆแบบมาดูแลอย่างเงี้ยค่ะแบบมีเพื่อนแกมาเยี่ยมแล้วก็มีหมอมีอสมก็ดีค่ะเขาดูแลดีค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านอสมแล้วก็คุณหมอ
โดยเฉพาะ อืม โดยเฉพาะมีการร้องเพลงให้คนไข้ฟัง
ใช่ค่ะคือญาติก็ปลื้มอะค่ะญาติก็ดีใจคนไข้ก็ดีใจคนไข้ก็จะยิ้มแล้วหัวเราะ
อืม
พูดให้แกหัวเราะแกก็หัวเราะค่ะ
เหมือนเป็นการผ่อนคลายใช่ไหมครับ
ใช่แต่พอหมอไปแกจะร้องไห้เหมือนกับแกคิดถึงหมอหรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกับซาบซึ้งอย่างเงี้ยค่ะเห็นญาติญาติมาแกก็จะร้องไห้ก่อนเพราะแกดีใจที่มีคนมาเยี่ยมแกค่ะหมอเหมือนกันแกจะยกมือไหว้หมดเลยนะคะไหว้หมอแล้วแกก็
อืม อืม
ดีใจ หมอขอบคุณหน่วยงานอสมแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกคนนะคะที่เอาใจใส่ดูแลลูกบ้านอย่างดีอะค่ะ คืออันนี้ต้องยกให้เลยค่ะดีมากค่ะ